ก็ขอกล่าวคุณผู้ชมทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ และอีกอย่างนะครับ ผมเปิดเพลง Butcher Vanity ไว้ด้านหลัง แล้วก็ อันนี้อาจจะดูง่ายไปหน่อยนะฮะ คือสอนทำเนื้อใน Brookhaven แต่ก่อนอื่น ก็แค่ เออ เออ นี่ รถรถยี่ฉิง ตรงใจกลาง Brookhaven จะมีร้านอยู่ มีร้านอยู่หลายร้านเลย นี่มันอะไรเนี่ย แต่ก็ ฮะ ฮะ ไฟจราจรหายไปไหน แต่ก็ช่างมันเถอะ Yi xi จะมาหาซื้อเบอร์เกอร์ อันที่จริงเนื้อนี่ไม่ต้องแล้วนะ ก็ได้ อ๋อเคยเคยเห็นอยู่ อยู่ที่สามร้อย ฮะ You can want to have a do เห็นปะ ฮะ เออไม่จะตาฝาดไปเอง ส่วนอันนี้ เออ what <laughs> เข้าไปอยู่ในนั้นเฉย โอเค ก็น่าจะเสร็จละ แล้วก็ ฮะ Yi xi หาย Yi xi Yi xi ถ้าเกิดอยู่ในร้านอาหารมันจะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ เฮ้ย ไม่ ไม่ใช่ Yi xi เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย Yi xi เกิดอะไรขึ้น นิตี้ เอ๊ะ ฮะ อ้าว อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว รู้สึกได้ ทีนี้ แล้วก็จะมีเบอร์เกอร์ Yi xi กินเบอร์เกอร์ โอ้โหเกือบแล้ว ฮีบ ฮีบ จอดตรงฟุตบาทอะ ฟุตบาท ขึ้นนะ Vanity. That's to see you want to have a thing you could
The fire, the fire.
ใส่หน้ากากเหมือนเดิม
Just is mine, I love this. I'm just and ready. Great on what you say.
Sixty-three, I'm watching it in the end, be ready. Oh yeah, me up. Yi xi เบื่อมีดแล้ว ซึ่งผมมีอะไรเซอร์ไพรส์มาให้ดูนะครับ ถึงแม้ มันจะตัดเพลงไปก็เถอะ เออฮะ เดี๋ยวนะ อ้าวจะจบเพลงแล้วเหรอ แป๊บนึงนะครับผม stop เพลงไว้ก่อน นี่ พอดีเป๊ะเลย เออ แป๊บนึงครับ ทุกคนสังเกตไหมครับ ใช่ครับ Yi xi เบื่อ เบื่อมีดแล้ว Yi xi หันมาใช้ปืนแทน อีฟแต่ก่อนอื่น หยิบหยิบจี ห้า มา โอ้ยบังบังบัง หาย โอ้ยไม่มีใครเลยอะ ตรงภูเขาตรงเนี้ยอุ๊ยวิว เล็งยากมาก นี่ใต้เท้า โอ้ ไกลเป็นกิโลอ่ะ กิโลนึงอ่ะ ดีฮะ ชื่อมา โอ้ออกเซิร์ฟ โอ้ยเดี๋ยวก่อน ลืมเปิดเพลง แปะ This is my hundred a problem. I don't get my life a chance. This is I can sit myself I'm trying my better. Everything's okay. They were sure I was shouldn't. It's only got all the same. Yeah. As long as I have the seven, uh, what you don't need to let me say. Just long as mine, I like to see you come a tap and verify. I gotta take, I take, take. I love what this rain. <laughs> Sure, sure, sure. Get the horror on your face. Oh, ยิงเลย เล็งมากยากมากเลย ในชีวิตจริงนี่เลยง่ายกว่าเยอะเลยอะ ฮะจะรักจะเซลกับว่าจะ everything what is that the not the far away Yeah. <laughs> Just love is mine บ้านยี่สิบสี่เนาะเห็นอยู่ ฟ้าเจ้าของบ้าน เออ ชื่อฟ้า คนเฝ้าบ้านเนี่ยสองคน บริการดเลยสองคน เห็น เห็นหาครอบครัวอยู่ เดี๋ยวจะเข้าครอบครัวด้วย นี่ยังไม่กล้าฮะ ทำเป็นว่าเหมือนว้าบ้านมาผิดแล้วกัน นี่ yi xi จริงๆนะ โอ้ ยากมาก แต่แป๊บนึงนะ เหมือนยังจับทำได้อยู่อ่ะ อี ฮิวโดดเลย เอาไม่โดด เอาติดติด โอ้ติด yi xi เดี๋ยวไอ้เรื่องอื่นๆผมจะไม่เปิดเผยนะครับ ซึ่งก็ ลาก่อนนะครับ